อ่านดีไหมเนี่ย อ่านได้แหละไม่อาจารย์จะไม่ได้พูดคำหยาบนะ ติดหีกับติดยา อันไหนน่ากลัวกว่ากันมันเขียนมาจริงๆนะ มันเขียนมาจริงๆ อืม ไม่ได้พูดเล่นนะ แต่มันเขียนมันเขียนเป็นภาษาอังกฤษมา H E E มันก็หอหีบสระอีแหละพูดง่ายๆมัน E เหมือนกันอะนะ คือ เราต้องดูว่าการติดผู้หญิงเนี่ย มันน่ากลัว ก็คือเราอาจจะไปหลงงมงายหลงอ่ะหลงกับผู้หญิงคนนี้มากเกินไปจนเสียเงินเสียทองมากมาย แต่การติดยาเนี่ยมันขาดสติ มันเดินไปสู่ความประมาทนำไปสู่ความตายได้ ไอ้ตัวเหตุปัจจัยตัวเนี้ย มันเป็นอันตรายต่อชีวิตเราอย่างยิ่งอันตรายมาก การติดยาเนี่ยมันเดินไปสู่ความตายเดินไปสู่การเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นให้ได้ยากแต่การติดผู้หญิงคนหนึ่งด้วยความหลงไหลได้ปลื้มในชีวิตเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ส่งผลหรือส่งความเบียดเบียนเดือดร้อนต่อใครมันอาจจะเบียดเบียนเดือดร้อนแค่ตนเองแต่ยังไม่ ถึงกับการเบียดเบียนเดือดร้อนผู้อื่นแต่การติดยาเนี่ยถ้าไม่มีเงินซื้อมันจะเริ่มอะไรขโมยมันจะเริ่มลักทรัพย์เมื่อขาดสติมันจะเริ่มทำลายทำร้ายเบียดเบียนคนอื่นแล้ว สุดท้ายแล้วการติดยาเสพติดก็ยังอันตรายกว่าติดผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ดีหรือติดอวัยวะเพศติดหอยแล้วกัน สุดท้ายแล้วมันก็ยังติดน้อยกว่า มันยังมีโทษมีภัยน้อยกว่าแต่ถ้าเราติดหอยแต่เรามีสติสัมปชัญญะในการรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะรู้ความพอประมาณความยิ่งหย่อนเพราะการติดผู้หญิงเนี่ยมันยังมีโอกาสในการอะไรพิจารณาใคร่ครวญได้ว่าอันนี้มากเกินไปและอันนี้น้อยเกินไปอันนี้พอดีพอดีมันยังมีสติพอระลึกได้แต่ติดยาระลึกอะไรไม่ได้เลย เชื่อมจิตกลับมามีแต่คนแก่นั่งกราบกันประเด็นคือพระนั่งเป็นแถวเลย ทำใจเนาะ อาจารย์พยายามขวนขวายในการบอกสอนธรรมะอยู่เป็นประจำมากมายในการบอกให้มีสติปัญญาอย่าเชื่ออะไรงมงายไร้สาระการอ้อนวอนร้องขอรอผลโดยบันดาล มองเห็นโทษเห็นภัยกันหรือยัง กรณีของการเชื่อมจิตเนี่ยเป็นเรื่องของการอ้อนวอนร้องขอรอผลโดยบันดาล คิดว่าพระพุทธเจ้าส่งตัวแทนมามันมีที่ไหนล่ะพระพุทธเจ้าส่งตัวแทน แล้วพวกเราก็ไปเชื่อการอ้อนวอนร้องขอรอผลโดยบันดาลคิดว่าเทพเทวาไอ้เทพเทวาจุติอะไรเนี่ยจะสามารถดลบันดาลให้เราเนี่ยมีชีวิตดีเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จและจะสามารถพาเราเข้าสู่แดนมรรคผลนิพพาน ไปสู่โลกของพระศรีอริยเมตไตร นั่นน่ะมันเพ้อเจ้อเพราะไม่ศึกษาหลักธรรมคำสอน กูเนี่ยสอนแทบเป็นแทบตายในการแก้ไขความเห็นผิดในการล้างความผิดในการล้างความเห็นผิด จะได้ไม่ต้องไปงมงายไร้สาระ แล้วเป็นยังไงล่ะสุดท้ายแต่ละคนแต่ละคนก็พยายามจะแอนตี้กูพยายามจะด่ากูเนี่ยแล้วมึงดูผลที่ได้ที่มันเกิดขึ้นมาก็เกิดจากคนขาดเขาเบาปัญญาไม่ศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไปติดในสายมูนี่ก็ลักษณะหนึ่งในการสายมูไปนั่งไหว้พญานงพญานาคซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาพิธีบวงสรวงแล้วคิดว่าคนหนึ่งเนี่ยเป็นเทพเทวาลงมาจุติเห็นหรือยังล่ะกูก็พยายามจะบอกจะสอนอยู่เป็นประจำให้เดินออกจากความเห็นผิดก้าวเข้าสู่ความเห็นที่ถูกต้องอยู่บนหลักเกณฑ์และเหตุผลกูพยายามพูดเรื่องนี้มาตลอดแต่ก็มีหลายกลุ่มหลายก้อนเหลือเกินพยายามจะขวางเรื่องนั้นเรื่องนี้มันก็เรื่องเดียวกันนั่นแหละสุดท้ายมันก็ออกมาด่าทอต่อว่ากูจะบอกให้อีกเครื่องรางของขลังหมอดูร่างทรงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไม่ได้ด่างอะไรกับเชื่อมจิตเลยเรื่องเดียวกันแต่เพราะว่าไอ้ตัวไอ้เรื่องหมอดูร่างทรงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเนี่ยมันมีมานานจนพวกมึงคิดว่ามันเป็นของที่ถูกต้องเป็นคิดว่าของเป็นเป็นสิ่งที่พวกมึงคิดว่าสามารถทำได้มึงก็เลยมองเป็นความเห็นถูกต้องไอเดรัจฉานวิชาด้านไสยศาสตร์เนี่ยศาสตร์แห่งการหลับไหลเนี่ยเพราะสุดท้ายแล้วไอเดรัจฉานวิชาด้านไสยศาสตร์ก็ยังเป็นความเห็นผิดอยู่ดีหมอดูร่างทรงก็ยังเป็นความเห็นผิดอยู่ดีไม่ได้เป็นความเห็นถูกต้องเช่นเดียวกันกับไอ้นายนาคราชอะไรเนี่ยไอ้เทพเทวาจุติเนี่ยมันก็เป็นความหลงไหลได้ปลื้มคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะสามารถดลบันดาลให้ชีวิตมึงดีขึ้นได้แล้วมึงก็ไปนั่งคุยกันวันนี้ตั้งแต่คบกับคนนี้มาตั้งแต่ทำพิธีคนนี้มาตั้งแต่บูชานี้มาตั้งแต่เชื่อการเชื่อมจิตนี้มาชีวิตดีขึ้นกว่าเดิมบทหนี้บทศีลปลดหนี้ปลดสินโดยไม่ต้องอาศัยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตเนี่ยปัญหาสอนไม่รู้จะสอนยังไงพอเวลากูออกมาสอนเรื่องนี้มึงก็ออกมาห้ามแต่พอเวลาเชื่อมจิตออกมากูก็เห็นช่วงนี้เงียบกันเหลือเกินเพราะมัวแต่จะตีกูอยู่ไงไม่ตีเชื่อมจิตอย่างเงี้ยมันไม่ต้องไปตีใครหรอกถ้าทุกคนมีปัญญาเชื่อตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไม่งมงายไร้สาระเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนกับเครื่องรางของขลังสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอ้อนวอนร้องขอรอผลโดนบันดาลเชื่อในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเชื่อในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันสุจริตไม่ไปในทางทุจริตไม่ไปในทางมิจฉาทิฏฐิไม่มีความเห็นผิดคิดว่ามีอะไรโดนบันดาลทุกอย่างมันจะจบปัญหามันจะจบหมดไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นอะไรเลย